คนเนเจอร์ภูมิใจเสนอ Midnight Hospital ให้เสียงภาษาไทยโดย ผมเองครับผม เอ้ย วันนี้ครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox ครับผม เอ้ย เป็น map ที่เกี่ยวกับ เราน่าจะมาดูแลครับผมหรือว่ามารักษาความปลอดภัยครับผมที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับผมเขาบอกว่าให้เข้าไปในที่โรงพยาบาลครับผมแล้วก็อ่านโน้ตครับผมจากบอสของคุณครับผมโอเค ไปเปิดประตู เอ้ย นี่คือโรงพยาบาลใช่ไหมครับผม เอ้ย แลดูเก่าๆเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเอ้ย แล้วเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ โน้ตตรงนี้ครับผมนี่เป็นโน้ตเป็นโน้ต อ่ะนี่ครับผม แต่เสียดายครับผมมันไม่มีซับไทยครับผมโอ้เสียดายครับผมบอกว่าให้ทำงานนี้ครับผม โอ้เป็นงานกลางคืนครับผมมันดูแย่มากครับผม เอ้ยแต่คุณต้องจำให้ได้นะครับว่า เอ้ยที่นี่อ่ะมัน ทำง่ายนะ แต่ว่า อืม ผมต้องพยายามครับผมขอให้โชคดีไอ้ objective objective ครับผมก็คือ ให้เราเคาะครับผม เอ่อ อินดูชีฟแล้วก็ใช้ punch clock ครับผม หรือพูดง่ายคือนาฬิกาได้เลยครับผมใส่วะ นี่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 นาฬิกานาฬิกา เอ๊ะ ไอ้น่าจะเป็นการตั้งนาฬิกาครับผมเออตอนนี้เป็นเวลาตีสองครึ่งเหรอ เฮ้ยตีสองครึ่งหรือว่าสองทุ่มครึ่งวันนี้อ่ะ ยังไม่แน่ใจครับผม เออ แล้วเราทำอะไรต่อครับผม เออเอา มีคนนี่ว่า โอ้ บอกว่าให้เช็คอินครับผม ที่ตรงนี้เคาน์เตอร์ อ่าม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 า ไอ้หวัดดี Welcome to เอ็ม จี เอส Hospital เจ้ามีให้ข่อยซอยบ่ เฮ้ยหูซึกว่า อ่าหูซึกเด็กหน่อยบ่อยู่ข้างอันข้างล่างเวเตอร์เนี่ย เอ้ยคนสิ check up มันเด้ เออ ได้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 จะได้ก็ ขอให้เจ้านี่ก็ ไปเบิ่งของข่อยได้เด้อได้ได้ครับผมได้ครับผม เอา ไปแล้วครับผมเฮ้ยผมไปด้วยได้ไหม เออ ไปเช็คด้วยไปเช็คด้วย โอ้โอ้โอ้ ทำไมโรงพยาบาลที่นี่มันแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ย ฮะ ไหวใช่ไหม อ่า มา เฮ้ คอยสิเฮ็ดให้เจ้าเด้อเอาได้ครับผมได้ครับผม เจ้าอยู่ซื่อเด้อเอา ได้ เอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันป่วยนะเออไม่ค่อยไหวตอนเนี้ยเออได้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 เดี๋ยวจัดการให้เอา หายาแป๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอุณหภูมิให้แป๊บ ไอ้ได้ครับผม อ้า เอา ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราต้องกดตรงไหน ข้างล่างนี้เหรอ อันนี้คือบอกว่า เทคตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะไม่เห็นมีอะไร หรือว่าให้กด หรือว่าเราต้องไปหยิบก่อนเออน่าจะต้องหยิบก่อนครับผม นี่ไงนี่ไง เออ เอาเครื่องวัดมาก่อนแล้วก็มาวัดพี่แกครับผมเฮ้ยเขาจะเข้าได้เอาเด้อ อ่าโอ้คุณมีอาการป่วยนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะจัดการให้คุณเลยเออ เดี๋ยวหายามาซอยเจ้าเด้อ ได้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 แล้วก็เพิ่มวิวครับผมจาก รูมแล้วก็ไปเอามันมา ห้องนี้เหรอ เออห้องนี้นี่ว่าเออเอ๊ะ แล้วก็เอามันมา เออ นี่นี่มาแล้วครับผมมาแล้วครับอ้าว ประตู ประตูปีไส้ข่อย อ่า ไม่ต้องห่วงนะครับผมยังไงก็ คุณไม่รอดชีวิตก็น่าจะ ตายเอาไม่ใช่ฮะ เขียนเถอะนะ ว้าวรู้สึกดีขึ้นพะนะวะ โอ้ขอบใจหลายโอ้ยอ่ะโอ้โห จังสี่บ่ อ๋อ มึงถือยาสิบ่เอา เอาเชิญครับผมเชิญครับผมโอ้ยพอดีว่าโรงพยาบาลของเราครับผมมีผมเป็นหมอแค่คนเดียวครับผมดูแลทุกส่วนทุกอย่างครับผมพอดีว่าที่นี่ไม่ค่อยจะมีคนครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงสงกรานต์เฮ้ยไม่เป็นไรนะ อ่าผมนี่ดูแลรักษาได้ทุกคนครับผมไอ้สวัสดีจ้าที่นี่คือ Hospital โรงพยาบาล เอฟ ที เอส ครับผมมีให้ผมช่วยไหมคะคุณ ไอ้ฉัน wondering อ่ะเอ้ยคนจับนะไฟช็อตเออได้ได้ได้ ได้เลยพวกเราสามารถทำมันได้ดิ เนี่ยไปทาเขายี่ห้องเลยเด้อเอ้ยเฮ้ยโอ้เป็นเสียงที่ดีมากขอบคุณแค่ ไปไหมอ่ะเออไปไป เอ้ยแต่ว่าไม่มีจ่ายตังค์เหรอ เฮ้ยแปลกเนาะไม่มีจ่ายตังค์เหรอเอ้ยเราอุตส่าห์ทำให้เนี่ยเอออาจจะเป็นบัตรสามสิบบาทหรือไม่ก็ฟรีช่วงสงกรานต์ครับผมเออ อ่ะ ไงเจ๊ บอกว่า ฮะ ยา เอายามาให้เลยใช่ไหมเอ้ยให้เอ้ยจะอะไรนะอะไรที่จะเจ้าเจ้าดีขึ้นเอาเฮ้อเออฉันอยู่ที่นี่อ่ะไฟช็อตอ่ะอ่ะ ตรงไหน โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวค่อยซอยให้เจ้าเองเอ้ย แล้วก็ไปเอาที่ไหน นี่เอ้ย เออไปเอาสลิงครับผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค แสดงว่าตรงนี้ครับผมเป็นที่รวมยาครับผมเออเป็นที่รวมยาไว้เออมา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  นี่ไง เก็บจิตยาเข้ามาแล้วสลิงสลิง มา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 เอ้เฮ้เฮ้ เออผมขออนุญาตฉีดบอกข้อด้วยครับนี่เอาเลย เออโอ้ ไปได้เอา ดีขึ้นบ่ เอาขึ้นนั่งเงียบเถอะ เจ๊โอ้ขอบคุณค่ะ เอา เอา อีเจ๊ เจ้าทะลุที่นอน โอ้ ไปไปไป ไม่ได้หดเงินพร้อมโอ้เจ๊ อ้าวเชิญครับผมเชิญครับโอ้ ว่าจังไดอาว่าจังได เอ๊ พวกเจ้าดิป่วยอีหยังนี่ฮะ เอ๊ หวัดดีหวัดดียินดียินดีต้อนรับสู่โรงแรม เอ็ม ที เอส เอ้ยมีอหย่างบางอย่างบ่ที่เกี่ยวกับอันหัวข่อยอ่ะอะ หัวเจ็บติ บ่มัก เอ็ม อาร์ ที ตัว มีมีมี เด้อไปถ่ายอยู่ห้องสาม เอ้ยหัวแตกบ่เอานี่เห็นแต่เลือดอยู่นี่ แม่นบ่ ไป เดี๋ยวตามไป ผมสามารถเลื่อนได้ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้อ๋อมันต้องซื้ออย่างเดียวครับผม เอ้ย ไปไปอันนี้ห้องสอง อันนี้ห้องสาม เอ๊ะทำไมเอกสารมันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยโรงแรมของเอ้ย โรงพยาบาลของเราโอ้โหนี่เรามาเช็คแบบนี้เลยเหรออ่ามามามาเข้าไป อ้าว เฮ้ย เกิดยังไงวะ โอ้เปิดทีวีเอาทีวีไหน ทำไมต้องเปิดทีวีทีวีด้วยวะ มันสำคัญเหรอ เออเออ ไวรัส อ๋อ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวจัดการให้เอาข่อยเป็นหมอเทพเสียข่อยเสียข่อยอ๋อหมู่ว่านนี่ ไอ้ก็ไอ้ฟอกฟอกดักมืดมืดเฮ้ย ได้ได้เดี๋ยวข่อยจัดการให้ครับผมโอ้โห หูสึกบ่ดีแต่หมู่ว่านแล้วเอ้ยดีแล้วที่เจ้ามามื้อเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยจัดการให้เอ้ย โอเคขอบคุณจ้าจ้าไปไปกลับไปก่อนกลับไปก่อน โอ้ยเอาปิดประตูสิกูอีกปอบมึงเอ้ย ไปไปกลับไปก่อนเจ้า ไปหารูปบานใหญ่ซะไป เอ้ยข่อยควรสิเปิดทีวี เวลานี่อ่าขายเวลาได้ได้ได้ว่าแต่ทีวีไหนอะ หมายถึงทีวีข้างหน้านี้หรือเปล่าอ้าว อ๋อทีวีนี่ทีวีนี่ เอ้ยโอ้โห บาซูก้าโอ้ยสี่ร้อยสี่ร้อยสี่สิบเก้า Robux เลยนะโอ้โห แต่ว่าไม่มีไงประเด็นนะ เออเอาเอาเอา มาหาดิผู้ใดนี่ เบกกิ้งเบกกิ้งเนวเบกกิ้งเนว โอ้โหหน้าตาไหม เอ้ย ไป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 มีเรื่องมีเรื่องหมู่บ้านนี่เฮ้ยบ่ยังดอกเฮาเฝ้าโรงพยาบาลบ่น่าสิมีหยังดอกตอนนี้เอ้ยชิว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  ว่าแต่ลูกค้าสิมีไผเข้ามาจะคนบ่ตอนนี้ เฮ้ย บอกว่าเอ้ยพวกเขาห่วงสิวสิอยู่เฮียนใดเพิ่นเอาว่าเฮ้ย บ่ควรไปเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกเพิ่นเอาว่า เมามา เปิดประตูเอ้ย เฮ้ยเราควรจะแน่ใจเอฟเฟกต์ครับผม fog อ๋อไอ้ที่ว่ามาเมื่อกี้นี่หว่าเป็นเอฟเฟกต์ไอ้ fog fog อะเฮ้ย มันเข้าสู่ร่างกายเราครับผมเอ้ย แล้วเฮ้ย ทีวีนี่มัน บอกคืนนี้เหรอ แม่งเอ้ย นี่กูหยาดนี่บาดเดียวเอ้ยแต่ว่าเกี่ยวกับหัวใช่ไหม เฮ้ยบอกว่าฮันนิมานี่น่าสงสัยเหรอครับผมเพราะว่ามันน่าสิติดเสียบมากครับผมเอ้ยขอให้เป็นมือดีแล้วกันมือเนี่ยเอ้ย มา เอ้ยควรทำความสะอาดเอา เอ้ยว่าอยู่ไอ้นี่มันคืออะไรว่าแล้วมันต้องทำความสะอาดครับผมเอ้ย ปกติไอ้เกมอะไรนะเกมอ่า Roblox แนวพีพีแบบนี้ครับผมมันมักจะให้เรามาทำความสะอาดด้วยครับผมเออไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับผมเออ หรือว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอยากให้เราฆ่าเวลาครับผมเอ้ยบอกเลยว่าโรงพยาบาลนี้ไม่มีอะไรให้หลอนหรอกครับผมเออชิวๆฮะชิวๆอ๋อห้องนี้บ่มีห้องนี้บ่มี เออห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีครับผมมันน่าจะอยู่ข้างนอกแทนนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเออแล้วก็ตรงนี้ครับผม เออ อ่าแล้วก็อันนี้ไม่มี แล้วก็ตรงนี้ครับผมห้องนี้ด้วยอันหนึ่งอ่า นี่เราสามารถเป็นนอนเช็คได้ไหมเฮ้ยโอ้โหยังเก่ากึกเลยนี่มันโรงพยาบาลอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ค่อยจะมีตังค์อืมแสดงว่าห้องนี้เราใช้ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีขยะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อ อ๋อห้องน้ำนี่ว่า โอ้ยนึกว่าห้องเอียง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปรอลูกค้ารอคนป่วยอยู่หน้าเคาน์เตอร์ครับผมเอ้ย อ้าว ไปปิดนาฬิกาผมโอ้ยเบิดเวลาแล้ววะนี่ก็ดีแต่ว่าเอ้ยเย้เย้ จะม่วงกันนี่อ้าว เอ๊ะเวลาเดิมไม่ใช่หรอนี่สองจุดสามสี่เนี่ย อันนี้วันที่สองหรือเปล่าน่าจะคืนที่สอง อ่า night two เอาละ คืนแรกก็ไม่มีอะไรครับผมโอ้ยคืนสองก็ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนเดิมครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกดนาฬิกาก่อนครับผมสำหรับคืนนี้ค่ำคืนนี้ไม่มีดวงดาวโอ้ยอ่ะมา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 เคาะนาฬิกาก่อนเออ เรียบร้อยเรียบร้อยเออ แล้วก็มารอลูกค้าครับผมเอ้ยรอคนป่วยเย้เย้เย้แล้วก็ตอนนี้ครับผมมันเลนนิ่งอ้าวฝนตกตี ไหนไม่เห็นมีเลยอ่ะโอ้ยจะไปรักเอา ฝนตกเหรอแต่ว่าดาวมันยังเยอะอยู่เลยนะเฮ้ยตกจังไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวเรามารอสักหน่อยครับผม มารอว่าจะมีใครมาหรือเปล่าโอ้โหบอกว่าให้ไปเอาไม้ม็อบครับผมมาทำความสะอาดโอ้นี่ไง ไอ้ไม่เห็นมีฝนเลยนะแสดงว่าไอ้ฝนมันมาตอนที่ว่าเรายังไม่มาเอาไม้ม็อบอยู่ไหนวะหรือว่าเรามีอยู่แล้วไม้ม็อบ มั้งนะเดี๋ยวลองดูก่อน เอาแสดงว่าเราต้องใช้ไม้ม็อบจริงๆครับผมแต่ว่า อยู่ใส่ว่าไม้ม็อบอยู่ใส่ว่า เออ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 เอาไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ อืม อันนี้ก็เป็นน้ำอ้าวไม่ใช่ห้องนี้เหรอ แสดงว่าเราต้องเดินหาไม้ม็อบก่อนใช่ไหมเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนครับผมประเด็นอะ เออไม้ม็อบครับผมทำความสะอาดครับผมพื้นแต่ผมไม่รู้ว่าไม้ม็อบมันอยู่ไหนไงประเด็นนะ เอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โอ้ สกปรกนะสกปรก อืม ดูว่ามันอยู่ข้างหน้าแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตดูว่า ให้ตายเหอะสาระ เอ้ย อ้าวอย่าฝ่าปิดประตูรัดกันที่ละอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมไม้ม็อบของเรา เอ้ย ตอนแรกเอ้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ย ปืน อ่ะพี่จี อันนี้ก็ปืน เก้าอี้ เอ้ยเอ้า ไม้ม็อบพี่ใส่อะ แล้วคุณจะให้ผมหาไม้ม็อบจากที่ไหนล่ะลูกนี่ เออ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่เจอเว้ย ไม่เจอเว้ย ห้องนี้หรือเปล่า อันนี้ห้องเก็บยาไม่ใช่เหรอ อ่าไอห้องนี้ก็เป็นห้อง ดูแลคนป่วยครับผมอ๋ออันนี้เครื่องปัดไฟเหรอ แล้วเราไปห้องนี้แล้วกันครับผม Locker room ห้องเก็บของ น่าจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า นี่ไงไม้ม็อบโอ้โห อาขวามไงนึกสิหาพอซะแล้ว เฮ้ยไปอยู่ห้องเก็บของครับผม เออสวยอ่าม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 า อ้าว วางไว้เออตรงนี้ ตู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 ไทยครับผมไอ้ตัวนี้ไม่มีนะ แล้วก็เอา ตัวนี้เอา แกร็บป๊อป อ้าวอ๋อ น่าจะอันเดียวกัน น่ามามาเดี๋ยวเราถูตรงนี้ก่อน เฮ้ยฝนตกฝนตกอะไรหลังคาหัวคักๆในโรงพยาบาลผมว่า ผมว่าโรงพยาบาลนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย ขนาดน้ำยังไหลลงมาได้เนี่ยหลังคารั่วแน่ๆเลยผมว่านะ เออ เออสี่ห้าหกห้าหก สองอันสุดท้ายครับผมนี่มาแล้วมาแล้วอันสุดท้ายสุดท้าย เอ๊ะนี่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  เรียบร้อยยี่ฮิวเอ๊ะแต่ว่าวันที่คืนที่สองนี่ยังไม่มีใครมาเลยครับผมหรือว่าเป็นเพราะว่าฝนตกหรือเปล่าเบอร์แปลกมากนะ เอ้ยนะมีฝนอีกแล้วครับผมเอ๊ะ อันนี้คืออะไร ไอ้ ทำไมเหมือนไอ้มาแล้วมาแล้วอ๋อ กำลังจะพูดเลยเหมือนอะไรนะไฟจะดับครับผมน่า ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมเอ้ยโรงพยาบาล เอ็ม ที เอส จ้ามีอะไรช่วยไหมอ้าว ฉันน่ะว่าเรื่องอะถ้าคุณควรที่จะเสด็จมีนะใน อะฟูช็อตอีกแล้วเหรอ เฮ้ยน่าสงสัยครับผมไปที่ห้องหนึ่งเลยเออดีดีดีขอบคุณจ้าเฮ้ยไอ้โรคนี้อีกแล้วครับผมไอ้ที่ว่าเป็นข่าวแล้วก็ไอ้คน ผู้ชายเมื่อกี้ที่ว่ามาครับผมไอ้ น่าสงสัยครับผม มันเป็นไวรัสแปลกๆหรือเปล่า เออ มาแล้วก็ น่าจะเอายามาให้มั้งครับผมอ้าว เออช่วยคนเอง อ้าวเสร็จแล้วป่ะ เออฉันจะที่นี่อ่ะเออฮะ ฟูช็อต คืออะไรวะ อ่ากิฟจิบช็อต เออเอาไอ้สั้นๆมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปเอาอะไรสักอย่างเออไปเอาที่ห้องเก็บยาครับผมเอาเอา เออ นี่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  ข้างบนเหรอ เออข้างบน เก็บมาโอ้เข็มฉีดยา เสร็จจน เฮ้ยกระโตตะกัดเจ อาจจะเหมือนมดกัดนิดหน่อยเออ โอ้ไปได้เอาดีขึ้นบ่ ไปได้ ยู โอ้ก็ ขอบคุณค่ะโอ้ยเอา อีเจ๊โอ้ยเอาแค่เนี้ย หายละ เลย มันจะง่าย เออเอา เหลือเกินอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชาย เจ้าเป็นโรคเดียวกันบ่เอาเฮ้ยเอ๊ ยินดีต้อนรับจ้าโรงแรมเอ้ยโรงพยาบาลเอทีเอสเป็นอะไรกับโรงแรมวะเนี่ย เอ้ย เอา เป็นไงได้เอาบอกได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลอ๋ออ๋อ โอ้ยังไงก็ตามนะเออฉันต้องการอ่ะ ไปห้องหนึ่งอ้าว อ้าว ยังไม่บอกเลยเป็นอะไรไปห้องหนึ่งซะแล้ว ไอ้นี่มันน่าสงสัยเว้ย ไอ้ เอาปิดประตูพร้อม เอ๊เปิดประตูดิ ปิดทำไม เราอยู่กันแค่สองคนน่ะกลัวอะไรฮะไอ้นี่มันน่าสงสัยเว้ย อ่ะเช็คอาการมันหน่อย เออไปได้เอา ฮัลโหล เอ้ยโอ้ฉันรู้สึกป่วยอ่ะเออเอาแล้วก็ปวดหัวมากๆเลยอ่ะ เออเออเว้ย อ่ะเช็คอุณหภูมิให้ก็ได้มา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  เออ อืม ได้ อืม คนป่วยหนักเลยนะ อ้าวเดี๋ยวเอายามาให้จ้าแป๊บหนึ่งเด้อ อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยากำลังมา สงสัยไปตากฝนครับผมก็เลยเป็นไข้ครับผมเออปวดหัวแห้ง น่าจะเป็น แบบนั้นมาเอาพะไงเอายาไป โอเคว่า เออ เดี๋ยวเจ้าก็สิรู้สึกดีอ่าดีขึ้นเร็วนี่ละ เออไปลุกไปบาดเนี่ย เอ้ยเอาเอาเอา โอ้ย ไป เฮ้ยข่อยละเงินใจทาถือยาเล่าเด้วะ ยื่นมือเสยตุยเอาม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 า เอ้ยมาไงครับคุณผู้ชายครับผมเออฮะ เฮ้ยฉันจำคุณได้อ่ะ เอ้ยคุณเป็นคนที่มอใช่ไหม มาจากมอใช่ไหมโอ้เย่ ฉันคิดว่ามันอะวอส เออฉันสามารถ enter ไอ้บัตรอ้าวยังไงก็ตามมา งั้นคุณก็ไปที่ห้องสามเลยแล้วกันไปอ๋อไอ้คนเมื่อวานนี่ว่าน่าจะใช่ครับผม ไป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  ดีขึ้นหรือยังครับผมไปไปไปเช็คสมองเจ้าเนี่ย เบอ โอ้ยถ่ายอย่างนี้เพิ่นแหม โอ้ยยัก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 คือครับคือคือเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเลยครับผมลูกอ้าว ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดโรงพยาบาลเราไม่มีคำว่าปิดประตูครับผม ไปเข้าไปโอ้โหสั้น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  เป็นไงได้เอาดีขึ้นบอ เออแล้วเปิดทีวีดูครับผมว่าอาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ เออ อะไรวะนั่นน่ะ แย่มากเลยนะมันอะไรวะ อืม เยอะมากเลยนะ เฮ้ยคุณรู้สึกโอเคใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยซักซักซัก เฮ้ยด็อกเตอร์เป็นยังเจ้าอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะ ไปห้องสามไปเอายามา เอ้ยหรือว่าอะไรอ๋อ เออ เออ อ้าว ยังไงอะเนี่ย What? อ้าว ไปจบวันนี้ขึ้นวันสาม แล้วกูจะช่วยเป็นยังไงอะเพื่อนอ้าว ยังไงอะเนี่ย อ้าวงงเลยครับผมเอาเอา อ่ะ ให้มันค้างคาแบบนี้เหรอ เอา โอเคโอเคโอเคงั้นเราไปจบคืนนี้แล้วก็ไปขึ้นคืนสามกันแล้วกันครับผม งงเลยว่าเมื่อกี้คืออะไรว้าเออ โอเคคืนที่สามมาแล้ว เคปิดไฟ Night three คืนที่สาม มาแม่ โอเคอ่าอ่ะเหมือนเดิมครับผม บ้า ตั้งนาฬิกาไว้เหมือนเดิมแล้วเราก็ไปดูเอ้ยห้องสามเป็นยังไงเมื่อกี้เนี่ยมัน อ่ามันผนึกอะเออเหมือนผนึกไว้เลยครับผมเอ้ยงงเว้ยงงเว้ย นี่โรงพยาบาลเราต้องเปิดประตูทิ้งไว้ทุกบานครับผมไม่มีคำว่าปิดอ่ะเชิญครับ อ่าตัวนี้ครับผมเออ เคาน์เตอร์ได้เลย สามสิบบาทครับผมรักษาทุกโรคอ่าเอ้ยทำไมตกกามแสบๆแบบนั้นวะนั่นน่ะ เออ แสบแปลกๆครับผมอ่าฉันรู้สึกอ่าข้างล่าง วิเตอร์นิดหน่อยอ่ะเอ้ยเอา ขอเช็คได้ไหมเอ้ยอย่างไรก็ตามก็งั้นไปห้องที่หนึ่งแล้วกันนะผมอ่าเชิญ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 ว้าวขอบคุณครับ ไป เอามาแม่ โล เอ้ยทำไมหน้าตามแปลกๆเพื่อน เอา ห้องนี้เออห้องนี้แหละไป นี่ไม่ปิดอ้าวปิดประตูอีกอะ เอ้ยหน้าตาเจ้ามันแปลกๆนะเอานะ โอ้ยเยี่ยเยี่ยมซะยันเป็นตาหยาดด้วยเว้ย เอ้ยขอเช็คหน่อยนะครับ เอ้ยยิ้มน่ากลัวเว้ย เออจะรู้สึกป่วยอ่ะ โอเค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  โอเคเดี๋ยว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 เช็คอุณหภูมิแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ เรียบร้อยมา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  อุณหภูมิของเจ้ามันหูสึกว่าป่วยโอ้โหป่วยป่วยป่วยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะไปหายามาให้ครับผมเออเดี๋ยวยามาช่วยนะเป็นยาพาราครับผมกินมาละสองเม็ดนะเออ มาละมาละยาพารามาละ เออกินครั้งละสองเม็ดนะครับผม เอาไปเลย เออดีขึ้นไหม เออ เอา มันแนวไหนวะโอ้เขาจ้าเออมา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 ลุกมาบ้านเนี่ย โอ้ย ยางกระซ่า บอกว่าให้เปิดทีวีดูครับผมอ่าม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 า มาถึงทีวีตัวนี้ใช่ไหม ใช่แหละใช่แหละใช่แหละ เออเอาบอกปอบนี่อีกแล้วโอ้โห ไม่เห็นนักข่าวที่โคตรจะน่ากลัวเลยครับผม เฮ้ย Breaking news Breaking news บอกว่าหลังจากมา เมสันครับผมโอ้ไอ้โรคเครียดนี่อีกแล้วครับผม เฮ้ย โอ้มันมา ที่เมืองนี้ครับผมเอ้ยทางกลับของเราครับผม น่ากลัวนะน่ากลัวนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ครับผม อืม ข้างหน้าก็ไม่มีใครนะครับผมเป็น หน้าโรงพยาบาลที่เงียบๆนะครับผมเออแปลกดีแปลกดี อืม เอ้ยทำไมดาวเป็นสีม่วงวะ เออแต่เขาบอกว่า เออ อะไรวะ ไปเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะผมเออเราต้องรักษาตัวเองนะครับผมเออดูแลตัวเองดีๆนะครับผมเพราะว่ามีโรคแปลกอยู่ครับผมเอ้ย ไม่มีใครชอบที่นี่เลยครับผมเอ้ย เอ้ยไอ้ไผ่บ้าบอ เหงา เออ power เอ้ยเอา reset power ครับผมกล่อง power อยู่ไหนวะ ข้างในเหรอ บอกว่าให้ reset กล่อง power อ๋อ แต่บอกว่า outside ครับผมบอกว่า outside คือข้างนอกใช่ไหม แสดงว่าอ๋อนี่ไงประตูทางหนีไฟน่าจะออกทางนี้ได้อยู่ครับผม เออนี่ไง อ๋อ นี่มันคือโรงพยาบาลสวยนะสวยอยู่นะ นี่ไง power ของเรา ปึ๊บ เดี๋ยวเวลา reset มันพับ อ้าว เย้ยยังมาตกจีบด เดี๋ยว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 ใจเย็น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 เดี๋ยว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 ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตูเออ เฮ้ยยังวะว่าหันนี่ เอ้ยบอกคนได้ข่าวตัวนี้เอ้ยหาแล้ว เฮ้ยมันสิว่าเฮ็ด เฮ้ยยังวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แล้วบอกกันนี่ดิหลังจาก get out ออกไปอ่ะ อ่า เอ้า เฮ้ย คือยังขึ้นวะ ตุ้ยอะไรเนี่ย อ้า ตอนนี้เป็นล็อบบี้เฮ้ย ข้าขวตัวยังวะ ไปโอ้ยเดินซ้าเดินซ้าปิดประตูปิดประตูปิดประตู ประตูหน้าปิดเลยวะโอเคปิดเลย เอ้ย ตู้หาตำรวจตู้หาตำรวจตัวก่อนหนึ่งตำรวจตำรวจสวัสดี ตูด เฮ้ย เอ้ยตำรวจมารับสายมาหาแล้ว ฮัลโหลนี่คือตำรวจหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ ไอ้กูตำรวจมียังแปลกๆในโรงพยาบาลข่อยซอยกันเนี่ย มีผู้ชายอ่ะสิมาตัดข่อยอ่ะเออมันมันมันมาตัดไฟข่อยอ่ะมันบดีเลยอ่ะเออซอยกันเนี่ย เอาพลิกของเราคืออะไร เอาแสดงว่าไปแล้วใช่ไหมก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วเราจะเข้าไปยังไงครับผมก็คือให้ให้เปิดทั้งหมดเลยเหรอ อ๋อ อารมณ์เหมือนมันเดินครับผมอ๋อเข้าใจอยู่มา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 เปิดเครื่องปัดไฟครับผม เออ อันนี้ด้วยไหม อ่ะเปิดยังบ้าเนี่ย สักครู่สักครู่เราดูตรงนี้ก่อนอ่าไปแล้ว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  นี่ จริงๆเราต้องเปิดประตูทิ้งไว้หมดเลยครับผมเพราะว่าถ้ามันไล่เราผมเราจะแค่ปิดจากปิดประตูอย่างเดียวครับผมเออ จะได้ไม่ต้องเปิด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทางนี้ทางนี้ หายแล้วมันมายังวะ แล้วเราจะไปยังไงครับผม ไปแล้วใช่ไหม ไอ้ เดี๋ยวเกือบแล้ว อุ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์เงียบๆก็ผมเมื่อกี้เนี้ย ไอ้ ไปเล่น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  เอาเชี่ยห้องนี้ไม่มีประตูนี่หว่า ชิบหายแล้ว เร็ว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 เออ นี่นี่นี่ หลบหลังหลบหลังตรงนี้ โอเค อ๋อมันเดินแค่โถงอย่างเดียวครับผมมันไม่เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยจริงไงนี่ไงไปแล้ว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  เร็ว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 ปิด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 อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ เออเดี๋ยวเครื่องปัดสุดท้ายครับผมเครื่องปัดสุดท้ายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันจะไปไหน อ้า อ้า ตาย นี่เจอเองหาความไม่ฝ่าหมด ตายเลยหาความเงย พี่พออีเมนนอน โอเคครับผมสำหรับเกมอะไรนะ Midnight Hospital ครับผมเฮ้ยโรงพยาบาลกลางคืนครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเอ้ยถ้าหากว่าชอบใจถูกใจยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเอ้ยเพิ่งกลับมาทำครับผมพอดีว่าเวียกงานมันหลายหันนะเอ้ยช่วงนี้ก็ทำเรื่องจบมหาลัยอยู่ครับผมมันก็เลยนานหน่อยเอ้ยนึกว่าจะได้มา cast ซะแล้วเนี่ยเอ้ยงานเสร็จพอดีครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับ